นี่เขาเป็นใคร กูว่าไอ้คนนี้แหละ
สักไหมครับ
สักกับผมเจอเลยครับ
ดีเลยยืนขึ้น อืมหน้ากระดานเรียงสีอย่างนี้ดี นับ
หนึ่งสอง
สาม
สี่ภาษาเวียดกงนับได้ไหม
ก็สบายอยู่นะ
ดีมากนับ
เจ็ด
ภาษาเวียดกงนับเป็นจีนได้ยังไงหรอฮะ
มึงก็นำให้มันดีๆ
โอเค
นี่ครับ
ดีดี
มึงอะไรนะฮะ
ก็มึงให้กูนับดีๆอ๋อโอเค
ๆก็ไอ้เหี้ยไม่ดีๆยังไง
มึงกะจะไม่ให้คนอื่นเขาเล่นเลยเนี่ย
กูเชื่อฉาย
โอ้โหเก่งซะด้วยภาษาเวียดกง
ได้ กล้อง
แกง
ไก่
กงเก่งมากการเป็นช่างสักที่ดี
ครับ
ต้องมีอารมณ์สุนทรี
ได้เลย
มึงนับภาษาเวียดกงแต่เป็นจังหวัดสามชาติกูฟัง
มาเลย
ได้เหรอวะ
ได้
ใครให้พวกมึงคุยกัน
ขอโทษ
ลุกขึ้นมา ภาษาเวียดกงแบบสามชาตินับไหม
นะ
มานับอ่ะ
กอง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 
แกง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 
เว้นกันตุยเลย
มานับใหม่นับ
เจ๊ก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 
เจ๊กบ้านมึงนี่ภาษาจีนเหรอกูบอกให้ภาษาอะไรภาษาเวียดกง
มา
พร้อม
กอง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 
ไก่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 
นับสิ
ไก่ของกู
จะไม่รู้มึงเลยเออมึงไม่บอกมึงหรอ
เอานี่มั่วเหรอ
อ้าว
มั่วเหรอ
อ้าวอ้าวไม่ตีอ้าว
เดี๋ยว ทำไม
มานับภาษาเวียดกงจังหวะสามชาเริ่ม
กอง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 
แกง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 
ไก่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 
กุ๊ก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 
มึงรู้ไหมนับเลย
ว้าว
นับ
กุ๊ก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 
มึงรู้ไหมการเป็นทหารที่ดี
ใช่แล้ว
คำพูดต้องยังไง
แข็งแรง
ฉัน
มั่นคง
ดีมาก
ดีเลย
ดีที่สุด
เออ
อ่ะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ทางนี้แล้ว
กุ๊กโอ้อยู่ตั้งนานเลยคือ
มาสักแค่นี้
แกงแกง
พอแล้วอย่างภาษาอังกฤษนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ไม่เฟนชันดาว
โอ้โห
Teacher
จะดาวไปเครื่อง
ใครมึงพูด ไปเก่งกันซะแล้วไง ฮะอย่างสีเหลือง
Yellow
เก่ง อย่างจังหวัดนี้ได้กันไหม
ได้ครับ
โอ้โหจังหวัดนี้ขึ้นต้นด้วยสอเสือเริ่มอ่ะ
สุพรรณบุรี
ดีมาก
แกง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 
จังหวัดบ้านมึงมีแก๊งเหรอ
ครับผม
จังหวัดที่ขึ้นด้วยสอเสือ
สุพรรณบุรี
แกเอาไปแล้ว
สุราษฎร์ธานี
เก่งมากเกือบไปแล้ว
สุราษฎร์ไปแล้ว
สุราษฎร์ไปแล้วไง
สระบุรี
เฮ้ย มึงไม่คุยกันก่อนวะจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือเร็วสิ
สอเสือครับ
สอเสือไง
แพ้
แพ้
แพ้ก็มีเสือนะ
มันมีเสือยังไง
เอาเขาเลี้ยงเสือไว้
อ๋อ รอดไป จังหวัดที่มีสอเสือกูไม่ได้บอกให้เลี้ยงเสือไว้อ่ะอ่ะไปกูยกให้
ใช่ไหมไม่มีสอเสือมีเสือใช่ไหมมี
มีเสือ
เฮ้ย
ครับ
มึงจะเงียบกันไหม
ครับผม
ครับผม
กูมาที่เกะกะร้านมึงมากเลย
ครับผม
จังหวัดที่สอเสือ
ครับ
สกลนคร
ฮ่า
ไปเก่งซะแล้วไง
ไม่ฉีกปกติคนไทยต้องฉีก
ไม่ฉีกอะไม่ฉีกอะ
ไม่ฉีก
ไม่ฉีก
วันนี้มานิ่ง
เน้น อาจจะเน้นนึกไม่ออกเน้น
ใช่ สลับไหมสลับไหม
เน้นตามเพื่อนเน้นตามเพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
อ่า เน้นไหลเน้นไหล
เรารู้ไหมเรามาอยู่คนแรกไหมอ่ะมา
อ่า
อ่ะหัวอะไรตุ๊
มา เอามา
เดี๋ยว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 มึงคิดจะเปลี่ยนกันตรงนี้มึงก็เปลี่ยนเลยเหรอ
ไป
เปลี่ยนเลยครับผม
ไดล็อกมึงไม่มีเลย
ไม่มีครับ
อ่าโอเครู้เรื่อง
ครับอยากเล่นอะไรก็เล่นครับ
อ่ามาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
อ่ะสตูล
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีสุพรรณ
เอ้ยมึงอะไรวะ
สุราษฎร์สุไหงโกลกเฮ้ยสุไหงโกลกมันไม่ใช่จังหวัดดีกว่าสุไหงโกลกไม่ใช่ไม่แต่สุไหงโกลก
ใครดูพวกกู
สกิดบุรี
เออเฮ้ยไม่ใช่สุไหงโกลกมันอำเภอมัน
สัก
เนี่ย
ตำบล
เนี่ย
สุไหงโกลก
เนี่ย ไม่ไม่ไม่ฟังนะ
สุพรรณ
ฮะ
กูก็นั่งแต่งหน้า นะกูก็ยอมไม่เขียนหน้าเขียนตา
ทำไมอ่ะ
นะ
อ่า
เอากูมา
อ่า
กู drop หมดแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยมึงก็ตั้งแต่ยัด
ไอ้เหี้ยมึงคุยกับสองคนใครก็จะมาสนใจพวกกู
ยัดคิ้วยัดคิ้ว
เฮ้ มาทางซ้าย ฮ่ามาทางขวา
ขวา
ฮ่า มาพร้อมกัน
นี่
ฮ่า
ได้ไปแล้วโดดเด่น
สุดยอดสุดยอด เออ
ไม่ต้องละ
คนไม่ธรรมดา
สีเหลือง
ฮะ yellow
ฮ่า อ่ะแล้วนี่จ่ามาทำอะไรครับเนี่ย
มาสัก
อ๋อแล้วจ่าสักรูปอะไรครับ
จ่าคิดว่าจะสักรูปต้นไม้ไว้กลาง
อื
อื
ม
ม
เห็นไม้กางเขนนี่ไหม
อ่
อ้าว
มันเล็กไปนิดหนึ่ง
า
อ้าว
จ่ายังได้เต็มๆพาดขึ้นมาเลยหัวไหล่
ต้องมา
เตรียมตัว
พันรอบแขน
ว้า
วิ่งเข้ากลางนิ้ว
โอ้
ยกกันเป็นแบบรุ่นเดียว
โอ้ตายแล้ว
สิบล้อขับมาส่งไฟหู
โอ้
หูแตก
ตาแตก
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เล่นไปเมื่อกี้
ใช่
อ้าว
เกี่ยวที่เหลือก็สิบล้อว่ะ
นั่นเลย
อ่านึก
จะสัก
จะตักใช่ไหม
เนี่ยพอกูปล่อยได้ล็อกไปแม่งก็ย้ำกูเลย
เออ
อ่ะโอเคครับผม
มาสักต้นไม้เนี่ยจ่าอยากได้เนี่ย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เองทำให้จ่าได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับจ่าเชิญครับเชิญครับไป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 
อืม เจอ
สีเหลือง
yellow ไปเก่งซะแล้วพวกมึง
มึงโดนมึงโดน
แหม มึงล็อกกูขนาดนี้ กูทำอะไรให้พวกมึงโกรธเนี่ย
จ่าคิดมากผมก็เวลาผมทำงานผมก็ทำอย่างนี้ปกติ
เด็ก
อืมสบายแล้ว
อืม
เลอ
เอ้ยอย่าชาหน่อยไหมจ่า
ระดับกูดาวทั้งนี้ มึงดูหมวกกูด้วย
งั้นผมเริ่มเลยแล้วกันนะ
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย
ๆอืม
ไปต่อ เดี๋ยวโอ้โหกูสลบมึงสักจนกูตื่นมาเลยเหรอ
ยังไม่สลบอีก
โอ้โห เน้นๆไปต่อของหมอ